การมีสุขภาพดีอ่ะ ดีที่สุดนะครับโชคดีที่สุดการที่เราป้องกันไม่ให้โรคภัยไข้เจ็บเกิดขึ้นกับตัวเราเนี่ย ดีที่สุดดีกว่าแก้ไข ถ้าเราแก้ไขแล้วอาจจะคืนได้อะไรมันหายาก แต่ถ้าเผื่อ เราป้องกันไว้ก่อน เราก็จะ แข็งแรง อายุยืนยาวไม่มีโรคภัยเจ็บให้ท่านมีเงินสักร้อยล้านแต่ท่านป่วย หมอบอกท่านเป็นตับอยู่ได้ไม่กี่เดือน ร้อยล้านช่วยอะไรเราไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราควรจะรักษาร่างกายเราให้แข็งแรง ผมดูแลตัวเองโดย ทานสมุนไพรหลักๆสามอย่างเอง ตัวแรกคือ เค อาร์ เอ็น ตัวนี้จะล้างพิษตับ ตับเราเนี่ยเป็นโรงงานใหญ่สำคัญมากอยู่ด้านขวาเนี่ย เนื้อที่หกร้อยกว่าอย่าง เราเป็นไขมันในเลือดเรากินยาล้างไขมันในเลือดมันไม่อยู่ที่ตับเรากินสารพิษมันก็อยู่ที่ตับ กินอาหารเผ็ดข้าวหวานทำลายอยู่ที่ตับทุกอย่างโลหะหนักอยู่ที่ตับหมดถ้าตับเราอ่อนแอก็ต้นเหตุของไขมันเบาหวานไตรกลีเซอไรด์ ทั้งนั้นเลยครับพอกไต ถ้าตับเราแข็งแรง เราจะไม่เป็นโรคพวกนี้เลยเพราะนั้นผมทาน เค อาร์ เอ็น วันละหนึ่งซองก่อนนอนถ้าเราไม่เป็นไรก็หนึ่งซองถ้าเป็นมากๆก็เช้าเย็นนะครับ ทานครบหนึ่งเดือนสองเดือนสามเดือน หยุดเราจะแข็งแรงมากไขมันไม่มีไตรกลีเซอไรด์ไม่มี เมื่อทาน เค อาร์ เอ็น แล้วก็ทานตัวบำรุงตับด้วยก็คือ FUD FUD เนี่ยดีตรงไหน ดีตรงนี้ว่าเราได้สาหร่ายสีน้ำตาล ที่เรียกสาหร่ายเคลที่มาจากญี่ปุ่น เขามาสกัดตัวนี้จะไล่โลหะหนักในตับเราออกทำให้เราเลือดเราสะอาดทำให้ภูมิแพ้เราไม่เป็น ตับเราจะแข็งแรงเราจะหลับลึก ถ้าเราตับเราอ่อนแอเรากินเราจะง่วงทันทีเลย ถ้าวันใดท่านทานเช้าทานเย็นแล้วไม่ง่วงแสดงตับท่านเริ่มแข็งแรงนะสองตัวเลยนะครับตัวที่สาม ผมอายุเยอะ กล้ามเนื้อร่างกายผมหกร้อยกว่ามัด เมื่อเรากินอาหารเย็น อาหารย่อยเรียบร้อยแล้วในกระเพาะ ในลำไส้เล็ก ถูกดูดมาที่ตับเป็นไกลโคเจน เมื่อเพื่อเตรียมไว้ใช้ในวันรุ่งขึ้นวันเย็นเราไม่ได้ใช้อะไรนอน แต่ถ้าไม่ใช้ ไกลโคเจนจะแปรสภาพให้เป็นแป้งน้ำตาลอยู่ในกล้ามเนื้อเรา เราก็ใช้ตัว F S S ตัวสีแดง เข้าไปไล่มัน ไล่มันออกตอนเช้ามันก็จะแปรสภาพแป้งน้ำตาลให้เป็นพลังงานเหมือนเดิม เผาผลาญเรา เราก็จะสดชื่น สดชื่นมากๆเราก็แข็งแรงแค่นี้หลักๆสามอย่างคุณจะไม่เป็นโรคภัยไข้เจ็บอะไร ทำให้ตับเราดี ทำให้ไตรกลีเซอไรด์นี่หายหมดเลย แข็งแรงมากความภูมิแพ้ไม่เป็น เลือดก็ปกติความดันก็ปกติหนึ่งร้อยยี่สิบเท่าเท่านั้นเองนะครับ